บ้านไหนวางรูปคนตายถูกที่ รวยทุกบ้าน ขอน้อมกราบคติธรรมคำสอน ครูบาอาจารย์ สวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านค่ะ วันนี้จะนำทุกท่านมารับฟังในหัวข้อ แปด เคล็ดลับ ในการตั้งรูปบรรพบุรุษ เสริมความรุ่งเรือง ท่านผู้ฟังคะ เรื่องราวที่ท่านผู้ฟังจะได้ฟังต่อไปนี้ เป็นเรื่องราวบาปบุญคุณโทษ นรกสวรรค์ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะคะ ก่อนที่จะไปรับฟังเรื่องราวดีๆในวันนี้ ขอฝากทุกท่าน กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผู้จัดทำด้วยนะคะ ท่านผู้ฟังคะ ศาสตร์ว่าด้วยเรื่องฮวงจุ้ย คือการเพิ่มโชคลาภ สิริมงคลให้แก่บ้าน การวางสิ่งของต่างๆ จึงมีความหมาย และความโชคดีในนั้น จึงควรทำตามรูปแบบที่เหมาะสม การตั้งรูปบรรพบุรุษ เป็นเรื่องสำคัญในการจัดบ้าน เป็นการให้เกียรติแก่บรรพชน ผู้ล่วงลับ เพราะการจัดวางอย่างถูกต้องนำมาซึ่งโชคลาภ เพิ่มพูนจากพลังแห่งความกตัญญูที่มีต่อบรรพบุรุษของตนเอง การเตรียมพื้นที่ในบ้านสำหรับตั้งรูปบรรพบุรุษ การตั้งรูปบรรพบุรุษในบ้าน ถือเป็นการแสดงความเคารพ และระลึกถึงต่อดวงวิญญาณของบรรพบุรุษผู้ล่วงลับไป แสดงออกถึงความรักที่ยังคงมีต่อท่านเหล่านั้นอย่างไม่เสื่อมคลาย การตั้งรูปบรรพบุรุษในแต่ละครั้งจึงต้องกระทำอย่างถูกต้องตามหลักการ เริ่มตั้งแต่การเตรียมพื้นที่สำหรับการตั้งรูปบรรพบุรุษ สำหรับพื้นที่จัดวางรูปบรรพบุรุษ ควรจัดให้สะอาดเรียบร้อย พร้อมชั้นวางเครื่องไหว้ต่างๆ สำหรับการแสดงความเคารพ และระลึกถึงอยู่เสมอ ดังนั้นการตั้งรูปบรรพบุรุษไม่ใช่เป็นการอยากวางตรงไหนก็ได้ อยากติดตรงไหนก็ทำ เพราะมีเรื่องของความมีโชคลาภและสิริมงคลเป็นที่ตั้ง การวางรูปบรรพบุรุษตามหลักการที่ถูกต้อง และวางในตำแหน่งที่เหมาะสม จะนำมาซึ่งโชคลาภในการดำเนินชีวิต เพราะจุดประสงค์ในการตั้งรูปของบรรพบุรุษไว้ คือการขอให้ท่านเหล่านั้นปกปักคุ้มครอง และอวยพรชีวิตให้ร่มเย็นเป็นสุข ดังนั้นก่อนการติดตั้งจึงควรศึกษาให้ชัดเจนว่าที่ใดเหมาะสมต่อการติดรูปบรรพบุรุษภายในบ้านของท่าน เตรียมพื้นที่ ตำแหน่ง ห้ามตั้งรูปบรรพบุรุษ บรรพบุรุษคือ บุคคลอันเป็นที่รักของคนในครอบครัว การให้เกียรติ และแสดงความเคารพต่อบรรพบุรุษ ควรคงไว้ แม้พวกท่านจะได้จากไปแล้ว การวางรูปภาพบรรพบุรุษในตำแหน่งที่ไม่ถูกต้อง เหมาะสม จะนำมาซึ่งความฝืดเคือง ติดขัดในการใช้ชีวิต วันนี้เราได้รวบรวมข้อมูล จุดที่ไม่เหมาะสมต่อการตั้งรูปบรรพบุรุษ เพื่อท่านจะได้ไม่ดำเนินการผิดพลาด ซึ่งมีพื้นที่ไม่เหมาะสมในการวางรูปภาพบรรพบุรุษดังนี้ ไม่ตั้งภาพของบรรพบุรุษตรงกับประตูห้องน้ำ เพราะธาตุทางฮวงจุ้ยของการตั้งรูปบรรพบุรุษคือธาตุไฟ ย่อมขัดแย้งกับน้ำอย่างเลี่ยงไม่ได้ การวางภาพบรรพบุรุษตรงข้ามกับห้องน้ำนำมาซึ่งความขัดแย้งไม่จบไม่สิ้น ไม่ตั้งภาพของบรรพบุรุษใต้คานกดทับด้านใดโดยเด็ดขาด เพราะหมายถึงการต้องแบกภาระที่หนักหน่วง ทำให้วิญญาณของท่านไม่สงบสุข ไม่ตั้งภาพบรรพบุรุษตรงแนวประตูห้องนอน เพราะทำให้เกิดความรุ่มร้อน นอนไม่หลับ ทำให้พลังงานที่ดีไม่สามารถถ่ายโอนถึงคนในบ้านได้ การตั้งรูปบรรพบุรุษควรกระทำด้วยความระมัดระวัง และด้วยความตั้งใจที่จะแสดงความรักและความกตัญญูต่อท่าน การหาสถานที่ที่เหมาะสมสำหรับในการตั้งรูปบรรพบุรุษอย่างพิถีพิถัน จึงเป็นการกระทำที่เหมาะสมอย่างยิ่ง วันนี้เราขอแนะนำ แปด เคล็ดลับมงคลสำหรับการติดตั้งจัดวางรูปภาพของบรรพบุรุษ ซึ่งมีหลักการต่างๆ ดังต่อไปนี้ หนึ่ง เลือกพื้นที่สงบเงียบภายในบ้าน เพราะการจากลาคือวาระแห่งการพักผ่อน สถานที่สำหรับการติดตั้งภาพถ่ายของบรรพบุรุษควรสงบเงียบ เพื่อเป็นการให้ความเคารพ และความสงบสำหรับพักผ่อนแก่ดวงวิญญาณของพวกท่าน สอง เมื่อตั้งวางในห้องพระ ควรวางให้รูปต่ำกว่าองค์พระประจำบ้าน ถือเป็นการให้เกียรติแก่พระผู้ดูแลบ้าน ผู้เป็นวิญญาณอันยิ่งใหญ่ การนำรูปบรรพบุรุษวางไว้ในแนวเดียวกัน นำมาซึ่งความขัดแย้งในการให้ความเคารพแก่เทพผู้ปกครองบ้านท่านได้ สาม การตั้งรูปบรรพบุรุษในห้องพระ ควรทำหิ้งแยกต่างหาก ห้องพระเป็นพื้นที่สงบ การตั้งวางรูปบรรพบุรุษจึงนิยมไว้ในห้องพระ แต่ไม่ควรวางไว้บนหิ้งหรือแท่นบูชาเดียวกัน ควรจัดเรียงไว้ในหิ้งต่างหากอีกแถว เป็นหิ้งบูชาเฉพาะสำหรับบรรพบุรุษโดยตรง เพราะเวลาไหว้บรรพบุรุษกับองค์พระ มีรูปแบบและของถวายที่ต่างกัน ควรจัดทุกอย่างให้เหมาะสม ทั้งต่อองค์พระ และบรรพบุรุษผู้วายชน สี่ ทิศทางการตั้งรูปที่เหมาะสม สำหรับการตั้งรูปบรรพบุรุษ ควรตั้งให้หันหน้าไปยังทิศตะวันตกเฉียงใต้ อันเป็นทิศมงคล หรือทิศตะวันตกเฉียงเหนือ อันเป็นทิศแห่งการเสริมบารมี ให้ท่านได้หนุนนำ ส่งเสริมชีวิตของเจ้าบ้าน และบริวารให้ก้าวหน้ายิ่งขึ้นไป ห้า จัดวางรูปบรรพบุรุษที่เป็นจุดรวมของสมาชิกครอบครัว เพราะความสัมพันธ์คือสิ่งไม่อาจตัดกันได้ การวางรูปบรรพบุรุษในจุดที่เป็นศูนย์รวมของสมาชิกในครอบครัว อาทิ ห้องรับประทานอาหาร สถานที่แห่งรอยยิ้ม และเสียงหัวเราะ นำพาความสบายใจมาสู่ดวงวิญญาณของบรรพบุรุษ เมื่อได้เห็นรอยยิ้ม และความสุขของลูกหลานที่ยังอยู่ดีกินดีมีความสุขตลอดเวลา หก เมื่อตั้งภาพบรรพบุรุษแล้ว ควรทำการไหว้อย่างสม่ำเสมอ การไหว้ภาพบรรพบุรุษคือสิ่งที่สำคัญ แสดงถึงความกตัญญู ไม่ลืมบุญคุณของเหล่าบรรพบุรุษ การเลี้ยงดูท่านอย่างดี จะเป็นการนำมาซึ่งความอุดมสมบูรณ์ ด้วยความรักใคร่เอ็นดู ที่วิญญาณบรรพชนมีต่อลูกหลาน ยามลูกหลานมากราบไหว้ ถวายอาหาร จะนำซึ่งโชคลาภ มั่งคั่งมาสู่ครอบครัว เจ็ด การติดรูปบรรพบุรุษ ควรแขวนไว้บนผนังมากกว่าการตั้งเอาไว้บนพื้น ภาพของการแขวนคือการอุ้มชู เป็นแง่ความหมายของการแสดงออก ถึงความรักที่พร้อมอุ้มชูดูแลบรรพชนอยู่เป็นนิจ อีกทั้งยังเป็นการยกย่องให้เกียรติ อันเป็นที่มาของการยกชูไว้บนที่สูง โดยปกติมักแขวนภาพของบรรพบุรุษไว้บนผนังในความสูงประมาณ หนึ่งจุดห้า ถึง สอง เมตร แปด ตั้งเฉพาะรูปของบรรพบุรุษเท่านั้น ห้ามนำรูปภาพของผู้เสียชีวิตท่านอื่น ที่ไม่ได้มีความเกี่ยวข้องในฐานะญาติ หรือเชื้อสายของคนในตระกูลมาวางโดยเด็ดขาด เพราะจะเป็นช่องทางให้วิญญาณอื่นๆเข้ามาอยู่ในบ้าน นำมาซึ่งความโชคร้าย อัปมงคล ถึงขั้นอาจมีวิญญาณอื่นๆเข้ามารบกวนทุกคนในบ้าน ให้มีแต่ความทุกข์ร้อนไม่สบายใจได้ ท่านผู้ฟังคะ การตั้งรูปบรรพบุรุษ คือการแสดงความรัก และระลึกถึงบรรพชนผู้จากไป การติดตั้งรูปบรรพบุรุษนำมาซึ่งการอวยพรจากวิญญาณของเหล่าบรรพชน ดังนั้น การติดตั้งรูปของท่านควรพิจารณาและดำเนินการด้วยความเคารพรัก ติดตั้งในตำแหน่งที่เหมาะสมตามที่เราได้ให้ข้อมูลไว้ เชื่อว่าการให้ความเคารพแก่บรรพบุรุษจากรูป ในการติดตั้งภาพถ่ายของท่าน ย่อมนำมาซึ่งโชคลาภและสิริมงคลให้กับทุกคนในครอบครัวอย่างแน่นอนค่ะ ขอขอบพระคุณครูบาอาจารย์ แหล่งที่มาของข้อมูล และผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องทุกท่าน วันนี้เราได้นำเรื่องราวมาเผยแพร่ ส่งต่อการให้ธรรมเป็นทาน ให้กับกัลยาณมิตรทุกท่าน หวังเป็นอย่างยิ่งว่า ท่านคงจะได้รับประโยชน์จากเรื่องนี้ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ วันนี้เราได้นำสิ่งดีๆมาเล่าสู่กันฟัง ก็ถือว่าเราได้สร้างบุญสร้างกุศลร่วมกัน โมทนาบุญร่วมกันนะคะ ขอให้ทุกท่านประสบพบเจอแต่ความดี มีแต่ความสุข ไม่มีความทุกข์ และอย่าลืมเผยแพร่ธรรมะให้กับเพื่อนมนุษย์ได้ฟังกันนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ